ยด ปี 2497 พระบูชาเนื้อว่านหน้าตัก3 นิ้วหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หน้าตัก 1.5 นิ้ว หน้าตัก 3 นิ้ว รายละเอียด ปี 2497 เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ แยกออกให้ชัดเจนดังนี้ 1. พิมพ์ใหญ่พิมพ์กรรมการ 2. พิมพ์ใหญ่ A 4. พิมพ์ใหญ่ B ลึก 5. พิมพ์ใหญ่ C ไหลจุด 6. พิมพ์ใหญ่บัวขีด 7. พิมพ์ใหญ่ รายละเอียด ปี 2497 เนื้อว่านพิมพ์ต้อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ แยกออกให้ชัดเจนดังนี้ 1. พิมพ์ต้อบัวตรง 2. พิมพ์ต้อบัวเฉียง 3. พิมพ์ต้อกลาง 4. พิมพ์ต้อเล็ก รายละเอียด ปี 2497 เนื้อว่านพิมพ์กลางหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ แยกออกให้ชัดเจนดังนี้ 1. พิมพ์กลางมีลูกตา 2. พิมพ์กลางใหญ่ 3. พิมพ์กลางหน้าใหญ่ 4. พิมพ์กลางลึกหน้าโหนก 5. พิมพ์กลางลึกหน้ากลม 6. พิมพ์กลางอกแฟบ 7. พิมพ์กลางชะลูด รายละเอียด ปี 2497 เนื้อว่านพิมพ์พระรอดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ แยกออกให้ชัดเจนดังนี้ 1. พิมพ์พระรอดกรรมการ 2. พิมพ์พระรอดใหญ่ 3. พิมพ์พระรอดเล็ก 4. พิมพ์พระรอดต้อ